สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส IELTS Reading ของ Mr.Phoops นะครับ วันนี้ Mr.Phoops จะมาสอน IELTS Reading นะครับ เราจะ go through past paper IELTS exam จริง ๆ กันเลยนะครับ ผมก็จะ go through ไป แล้วก็สอนทีละ task เราเจอ task ไหน เดี๋ยวผมก็จะสอน task นั้นนะครับ แล้วเราก็จะ practice ไปด้วยกันนะครับ task ไหนที่มันซ้ำผมก็จะ practice ให้ดูอีกรอบนะครับ ก็คือ basically มา run through past paper examination จริง ๆ ของ IELTS กับ Mr.Phoops นั่นเองนะครับ นี่ต้อนรับเข้าสู่คอร์ส IELTS Reading ของ Mr.Phoops นะครับ ผมจะสอนเทคนิคทุกอย่างที่ผมสอบมา 14 ครั้งเนี่ย มีเทคนิคอะไรที่ผมกลั่นกรองออกมา แล้วก็จดโน้ตออกมา เพื่อจะมาถ่ายทอดวิชามารให้กับทุกคนนะครับ ใครอยากเก่งอังกฤษคุณมาผิดที่แล้ว ถ้าใครอยากได้คะแนน IELTS ผ่าน 7 8 reading ผมได้ 9 ทุกครั้งนะครับ reading เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่าลืมตั้งใจจดตั้งใจจำดีๆนะครับทุกคน เป็นสิ่งที่ผมกลั่นกรองมาอย่างสุดความสามารถนะครับ เป็นวิชามารจริงๆ โอเค คัมภีร์ลับของ Mr. Poop นะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ โอเค เปิดมาหน้าแรกนะครับ reading passage 1 นะครับ เรามาทำ test กันก่อน IELTS reading นะครับ อย่างที่ทุกคนเคยรู้กันอยู่แล้ว จะมีอยู่ 40 ข้อนะครับ จะมีอยู่ 3 passage แล้วก็ task ทั้งหมดเนี่ยที่จะเป็นไปได้มีทั้งหมด 14 task นะครับ ผมก็จะ go through ไปทีละอันเนาะ แล้วก็จะสอนหนุ่มๆสาวๆทุกคนว่าแต่ละ task มีเทคนิคอะไรทำยังไงกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ passage 1 กันก่อนเลย กูกดอัดแล้วใช่ไหม โอเค มา Stonehenge reading passage 1 ครับ เปิดขึ้นมาแล้วทำไปด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกับไปด้วยกันกับทุกคนก่อนโอเคเนาะ แล้วถ้าเกิดใครอยาก practice เพิ่มเนี่ยผมก็จะมี practice เพิ่มให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไป practice ไปเช็คคำตอบกันเองเนาะ โอเค มา ก่อนอื่นเลยครับ ถ้าเราเริ่ม reading IELTS reading ปุ๊บ เขาจะให้เวลา 1 hours นะครับ เราก็แบ่งเป็น 20 นาที 20 นาที 20 นาที รวมกันเป็น 60 นาที 1 hour นะครับ แต่ละ passage มีอยู่ 3 passage คราวนี้มาดูที่ passage แรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะอ่านคำถามก่อน มาแล้วมาแล้ว โอเค question 1ถึง8มันจะเป็นเติมคำในช่องว่าง นี่คือ task ของ reading แบบแรกนะครับ no more than two words no more than two words นะครับ แปลว่าอะไร no more than two words คือห้ามเกิน 2 คำเนาะ ถ้าเราเจอเติมคำในช่องว่างนะครับ เทคนิคในการเติมคำในช่องว่างนะครับ มีดังนี้ จดตามนะครับ จดตามเฮียเลยนะครับ โอเคหนึ่งเลยนะครับ ผมจะบอกเลยว่า นี่คือเคล็ดลับสุดยอดที่ผมได้กลั่นกรองมาเนาะเขาบอกว่าคำตอบที่เราจะเขียนลงไปในช่องว่างพวกนี้คำตอบพวกนี้จะเป็นคำนามนะครับ noun รู้จักคำนามใช่ไหม verb ก็คือกริยาถูกไหม noun ก็คือคำนามนะครับคำนาม เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องตอบจะเป็นคำนาม แล้วคำนามพวกนี้จะอยู่ใน passage คือ exact word from passage แสดงว่า passage เขียนว่าstone เราต้องตอบว่า stone นะครับ exact word from passage เราจะไม่มี synonym ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่มาตอบนะครับ exact word from passage โอเค แล้วถ้าเกิด stone เติม s เราก็ต้องเติม s ไปด้วยนะครับเนาะเพราะมันเป็น exact word from the passage โอเค โอเค อือฮึโอเค อย่างที่สองนะครับ สิ่งสำคัญอย่างที่สองนะครับ คืออะไร คือคำตอบในข้อแรกจะมาก่อนคำตอบในข้อที่ 2 เสมอ before two คำตอบในข้อที่ 2 จะมาก่อนในข้อที่ 3 before three เสมอนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ before three ก็จะ before four แปลว่าอะไร แปลว่า ยกตัวอย่างนะครับคำตอบในข้อ 1 ตรงนี้ สิ่งที่จะมาตอบ มันจะต้องอยู่ก่อนในข้อ 2 แสดงว่าสมมติว่าคำตอบในข้อ 1 คือคำว่า England นะครับ ในข้อ 2 อาจจะคำว่าBritain โอเคไหมเห็นไหม1จะมาก่อน 2 แล้ว 3 ก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้ 4 ก็อยู่ตรงนี้ แต่มันจะเรียงเป็นออเดอร์แบบนี้ เห็นนะครับทุกคน อันนี้สำคัญมาก มันจะช่วยลดปริมาณในการหาคำของเรานะครับ มันจะทำให้เราหาคำง่ายขึ้นถ้าเรารู้สิ่งนี้นะครับ 1 จะมาก่อน 2 2 จะมาก่อน 3 เห็นเนาะโอเคถัดมานะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับสุดยอดอีกอันหนึ่งที่ผมใช้ตลอด แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนโง่อังกฤษทุกคนสามารถทำได้คะแนนเต็มใน task นี้นะครับ ผมจะบอกเลยนะ ถ้าพวกมึงโง่อังกฤษนะ ไอ้พวกเติมคำในช่องว่างเนี่ย ต้องได้เต็มนะ มันง่ายมากสำหรับคนโง่อังกฤษ เพราะอะไรเหตุเพราะอะไรดูนะ วิธีทำเลย คือนะวิธีทำ step ที่ 1 เขียนตรงนี้นะครับ เราจะต้องหาคำนาม in question โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำเป็น example กันดูเลยแล้วกันโอเคเนาะ คืออะไรนะคำนาม in question อ่ะ เรามาอ่านคำถามนะครับ เขาบอกว่า stage 1 Stonehenge construction stage 1 the ditch and henge were dug possibly using tools made from something เห็นไหมนี่คือ sentence ที่เราต้องอ่าน นี่คือ sentence คำถาม ถูกไหมให้เราโฟกัสไปที่คำนามในคำถาม คำนามในคำถามคืออะไรครับ tick tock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  ditch and henge were dug แปลว่า ditch กับ henge มันถูกขุดขึ้นมานะ ถ้าใครโง่อังกฤษอย่างเช่นผมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่า ditch กับ henge มันแปลว่าอะไร ผมไม่รู้ ผมรู้มันเป็นคำนามเห็นไหมถ้าผมรู้ว่าเป็นคำนาม ขีดเส้นใต้ไว้ ขีดเส้นใต้เอาไว้ จะได้รู้เห็นเนาะมันเป็นคำนามนะทุกคน คราวนี้เทคนิคในการหาคำนามเนี่ย มันจะคำนามจะมีหลายแบบนะครับคำนามที่หาง่ายที่สุดคือคำนามที่มี capital เช่น ชื่อของคนชื่อของ state เดี๋ยวฟังผมไปก่อน เดี๋ยวพวกมึงจะเข้าใจนะคำนามที่มีเป็นตัวใหญ่ ชื่อตัวใหญ่ เดี๋ยวผมลองดูดิ ในนี้มีอย่างเช่น Wales เห็นไหมคำนามที่เป็นมี capital มันจะหาง่ายมาก อันนี้คือสิ่งที่ถ้ามีก็ดีมากเลย มันจะทำให้การทำของเราง่ายขึ้นนะครับคำนามแบบที่ 2 คือแบบที่เป็นตัวเลข number เช่น number เช่น 19 69 อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเค ก็จะง่ายเหมือนกัน ให้เราถ้าเราเจอพวก capital number พวกนี้หาพวกนี้ก่อนนะครับ ขีดเส้นใต้คำพวกนี้ก่อน number capital เห็นเนาะเสร็จแล้วคำนามถัดมาคือพวกคำนามที่มันเป็น weird noun weird noun weird แปลว่าแปลกนะครับ noun ที่แปลกคำนามที่แปลกคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจมันคืออะไรคำนามที่แปลกคือคำที่พวกมึงไม่เข้าใจไงนะมันแปลกเพราะฉะนั้นพวกมึงจะไม่เข้าใจคำนามตรงนี้ เช่น ditch กับ henge คือผมโง่อังกฤษ ผมเข้าใจคนโง่อังกฤษนะบางทีมันอ่านแล้วมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร นั่นแหละคือคำนามที่แปลกนะกลายเป็นข้อดีนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียถ้ามีคำนามที่แปลก ให้เราขีดเส้นใต้คำนามที่แปลกไว้เลยเนาะเนาะโอเค เข้าใจเนาะอันสุดท้ายแย่ที่สุด ถ้าในคำถามของเรานะครับคำนามทุกคำเราอ่านและเข้าใจทุกอัน เนี่ยจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุด จะเป็นเคสที่แย่ที่สุดสำหรับเรานะ normal noun normal noun เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะค่อยๆ go through ทีละอันนะครับโอเค ถ้าเราเจอ normal noun คืออ่านแล้วเข้าใจทุกคำ ไม่มีคำนามแปลก ไม่มี capital ไม่มี number นั่นแหละ ต้องใช้วิธียังไง โอเค อ่ะ เรา search คำนามเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างนะครับใน stage 1 ในข้อ 1 ไม่ใช่ stage 1 ข้อ 1 ข้อ 1 เนี่ย เราเจอ ditch กับ henge ซึ่งสำหรับผมแล้ว ผมโง่อังกฤษ ผมคิดว่า 2คำนี้เป็นคำนามที่แปลก เป็น weird noun นะ ไม่ใช่ capital ไม่ใช่ number นะครับ โอเค เขาบอกว่า ditch กับ henge were dug possibly using tools made from something นะ เรารู้ว่าคำตอบตรงนี้ต้องเป็น noun อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก เห็นเนาะ นี่คือ step ที่ 1 เราขีดเส้นใต้ก่อน step ที่ 2 นะครับ step ที่ 2 คือ เราจะต้องหาคำที่ขีดเส้นใต้ใน passage โอเค search คำที่ขีดเส้นใต้ใน passage โอเคนะครับทุกคน ไป เราไปลุยกันเลย เราไม่ต้องอ่าน passage นะครับคำว่า ditch กับคำว่า henge โอเค ไป ลุย อ่ะ มา หากันเลยนะ เอาตากวาดเฉยๆ เขาใช้เทคนิคการ skim การสแกนนะครับ basically เอาตาเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ย วิธีที่ผมใช้คืออะไร นั่นไง มึงเอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรอีกอะมันกลายเป็น match ได้ยังไง โอเค มาต่อนะครับ เมื่อกี้มันลั่นนิดนึง อ่ะ มาสแกนนะครับ วิธีการสแกนคืออะไร วิธีการสแกนคือการเอาตากวาด passage ออกมา กวาดให้สะอาดเลย ไม่ใช่ไม้ถูบ้านนะครับล้อเล่น ก็คือสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมเอาตาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะทุกคน เอาตาเริ่มจากฝั่งนี้ซ้ายบนนะครับทำไปกันทีละ paragraph นะครับ เราสนใจ paragraph แรกก่อนเนาะ เอาตากวาดมาวืบเฉียงนะถึงจนจบฮึบกวาดเนี่ย ตอนที่เรากวาดเอาตากวาดเราต้องคิดในหัวนะครับคำว่า ditch กับคำว่า henge เมื่อกี้เห็นไหมที่เมื่อกี้เราได้ไปอ่านมาเนาะ ditch กับ henge ditch กับ henge เนาะโอเค ตากวาด อ่ะ ทุกคนลองเอาตากวาดดู แล้วบอกผมหน่อย paragraph ไหน อ่ะ บอกไม่ได้เป็นวิดีโอเนาะแต่ว่านั่นแหละ ลองเอาตากวาด ผมเอาตากวาดไปด้วยนะครับฮึบฮึบฮึบนี่ไง เจอละ hitch กับ henge ditch กับ henge เห็นไหมโปะเชะว้าว สุดยอดไปเลยนี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคครับทุกคน คราวนี้เราเจอแล้ว เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ แต่เราเจอในนี้ละ step ถัดมา step ที่ 3 นะครับ ให้เราอ่าน sentence ที่มีคำว่า ditch กับ henge ตรงนี้เนาะเราก็เริ่มเลยดูว่ามันเริ่มตรงไหน sentence มันเริ่มตรงไหนนะ เราก็กดเริ่มตั้งแต่ first นะตรงนี้นะเดี๋ยวผมไฮไลท์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอ่านเนาะไฮไลท์ปึ๊บโอเค มา first Neolithic Britain นะครับ คืออะไรสักอย่าง use primitive tools which may have been fashioned out of deer antler to dig a massive circular ditch and bank or henge โอเค มาค่อยๆ แปลกันนะครับทุกคน เพื่อความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ แปลให้ฟัง ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษหรอก แต่เอาเท่าที่กูงูปลาปลากันไป First Neolithic Britain เนี่ย คนนี้เขา use primitive tools เขาใช้เครื่องมือ Nostalgic Brighton ใช้เครื่องมือ which may have been fashioned out of deer antler คือ which may have been fashioned out of deer antler แปลว่าทำจาก deer antler ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน เพื่อที่จะ dig เพื่อที่จะขุดรู เป็นรูปวงกลมเนาะเป็น ditch กับ henge โอเค นั่นแหละ อ่ะ ผมแปลให้ฟังเสร็จแล้ว เราอ่านแค่ sentence ที่มีคำว่า ditch กับ henge พอนะครับ ไม่ต้องอ่านเยอะครับ เสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ เราทำไม่ทันนะ ปัญหาของใครที่ทำไม่ทันเนี่ยก็คือนี่เลย เราเจาะเฉพาะอันที่มันสำคัญเท่านั้นเอง โอเค step ที่ 3 นะครับ ผมจดไว้นิดหนึ่ง step ที่ 3 คืออะไร step ที่ 3 ก็คือให้เราอ่าน sentence read only sentence that contain the word the noun ที่เรา search the noun that we search เนาะ read only sentence that contain the noun that we search นะครับ โอเค พอเราอ่านเสร็จปุ๊บ พยายามทำความเข้าใจนะครับ นะ โอเค อ่านเสร็จปุ๊บ ให้เรากลับมาอ่านคำถามนะครับ อ่านคำถาม เขาบอกว่าอะไร คำถามเขาบอกว่า The ditch and henge were dug possibly using tools made from เครื่องมือเนี่ยทำจากอะไร โอ้ ถ้าเกิดว่าใครอ่านเมื่อกี้นะครับ ใน sentence เมื่อกี้เราจะรู้เลยว่าทำจากอะไร which may have been fashioned out of deer antler deer antler ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่เราตอบได้แล้วเนาะคือ deer antler นั่นเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ Deer สะกด ไปก๊อปมาเลยนะครับ มันจะ exact word จากใน passage เป๊ะ deer antler สะกดยังไงวะ deer antler antler นะ antler มี s ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเขียนมามี s เห็นปะ deer antlers มี s ด้วย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็รู้วิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ speed up นิดนึงเนาะจะได้เร็วขึ้นหน่อย อ่ะสำหรับคนที่อ่าน คนสำหรับคนที่ห่วยอังกฤษมาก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 แบบที่สุดนะครับ ซึ่งไม่เข้าใจนะครับ ไอ้ที่ผมไฮไลท์ไว้ คือมาอ่าน passage ตรงนี้เราไม่เข้าใจนะครับ ผมบอกอีกครั้งนะครับคำตอบคือคำนาม เพราะนั้นเวลาเราดูเนี่ย sentence สีเหลืองที่ผมไฮไลท์เนี่ยมันแน่นอนมันมีคำตอบอยู่แล้วใน sentence นี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกมึงอ่านไม่เข้าใจนะครับ ให้เราหาคำนามจาก sentence สีเหลืองตรงนี้ โอเคเนาะหาคำนาม sentence สีเหลืองตรงนี้เราลองดูกันนะ นี่ in case สำหรับคนโง่มากๆนะ อ่ะคำนามใน sentence สีเหลืองนี้มีอะไรบ้าง Nail Baitan use primitive tools นะ which may have been fashioned out of deer antler ที่เป็นคำนามเนาะ fashion out of นะเป็นคำนาม dig a massive hole โอเค เพราะฉะนั้นคำนามเนี่ยมีอยู่ 3 อัน tools deer antler Nordic Baitan นี่คือคำตอบ นี่คือแบบ choice ของคำตอบที่พอจะเป็นไปได้นะ ให้เรามาตอบ เราก็กลับมาอ่านประโยคอีกครั้ง Ditch and were dug possibly used to made from choice ที่1 Nordic Baitan Nordic Baitan เป็นคน ไอเครื่องมือมันจะ made from คน ชื่อคนไหม มันก็ไม่ปะ tools คำนามถัดไปอันที่ 2 คือคำว่า tools มันมี tools อยู่แล้ว มันจะ made tools made from tools ไหม ก็ไม่ถูกไหมสุดท้ายก็ต้องเป็น deer antler นั่นเองนะครับ สุดยอดไปเลยเห็นไหมวิธีนี้มัน work 100%นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นสำหรับคนโง่อังกฤษแล้ว task นี้เป็น task ที่ต้อง nail it ต้องทำให้ได้เต็ม โอเคเนาะไปลุยอันที่2เลยครับ อันที่2จุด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  may have been arranged in deep pitch inside the circle นะครับ โอเคคำนามคืออะไรทำเหมือนเดิมนะครับ อ๋อ ลืมไป ลืมเขียน step สุดท้ายคือหาคำนามมาตอบ Find noun to answer the question. Find noun in that sentence ที่เราอ่านมาใน step 3 นะครับ to answer the question ครับ วงเล็บ answer will be in exact word from passage, exact word from passage โอเคนะครับทุกคน อ่ะ อันที่ 2 may have been arranged in deep pitch inside the circle. Noun คืออะไรครับ Noun คือ arranged in deep pitch inside circle. May have arranged in deep pitch inside the circle นะครับ ก็คือคำนามนะครับ ก็คือ deep pitch กับ circle เป็น weird noun นะครับ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่มันค่อนข้างจะยากที่จะ synonym ที่จะมี synonym เป็นคำอื่นนะครับ อ่ะ deep pit circle นะครับ search คำนามสองคำนี้ทำเหมือนเดิมเป๊ะ ไป ลุย deep pit กับ circle ไป ลุยนะครับ สิ่งที่เราต้องหาคือเราจะต้องสแกนต่อนะครับ สแกนจากไหน สแกนจากคำว่า henge นะ เป็นต้นไปลงมานะ อ่ะ ความจริงไม่ต้องสแกน นี่ไง deep pitch มาต่อคำว่า henge เลย เห็นปะเพราะคำตอบมันจะอยู่หลังคำว่าหลัง sentence ที่เราใช้ตอบเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็นี่นะ deep pitch circle โอเค เห็นปะเห็นนะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมอ่าน Deep pitch dating back to that era and locate within the circle may have once held a ring of timber posts according to some scholar นะ Deep pitch dating back to the era and locate within the circle may have once held a ring of timber posts แปลว่าแบบเหมือนมี pitch อยู่ แล้วก็เป็นวงกลมใช่ไหม แล้วในวงกลมก็อาจจะมี ring of timber post แบบ timber แปลว่าไม้แบบ post ของไม้ post something อ่ะ เอาง่ายๆคือเราต้องหา noun Deep pit dating back to era located within a circle may have once held a ring of timber post นี่คือคำนามนะครับ timber post โอเค according to scholar นี่คำนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นคนเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่าอะไรเอ่ย ดูซิ Something may have been arranged in deep pit inside a circle อะไรล่ะ อะไรล่ะ straightforward เลย timber post นะครับ ไปก๊อปคำวิธี spell มาเลยนะครับ timber post เติม s ด้วย timber post โอเคเนาะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ อันที่มันไม่มี sentence ที่มันไม่มีก็ไม่เป็นไร ignore ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจนะ Archaeological builder use something to make sled and roller พวกนี้เป็นคำนาม ไปกันต่อไป search sled and roller ไปลุย ไหนเอ่ย sled and roller หาครับ หาครับ หาเจอไหมเจอไหม นี่ไง sled and roller นะ สแกนพวกเนี้ยยิ่งฝึกยิ่งเร็วนะครับ ไป practice เองด้วยนะครับ ผมสอนวิธีไปแล้วพวกมึงก็ไป practice ด้วยนะ Sled and roller ไปอ่านนะ According to one long stand story among archaeologists, Stonehenge builder fashioned the sled and roller out of tree trunk to lug the blue stone from the Pierian Hill โอเค เหมือนเดิมหาคำนาม วงคำนามไว้ก่อนเลย According to a long long standing theory among geologists พวกนี้มันเป็นแบบคล้ายๆแบบคำ introduction ผมไม่สนใจ มันไม่ได้ main sentence นะ Stonehenge builder นี่คือคำนาม Stonehenge builder คือคนสร้าง Stonehenge เนี่ย fashioned sled and roller out of tree trunk แปลว่าสร้าง sled and roller out of tree trunk to lug the blue stone เป็นคำนาม from Preseli Hills Preseli Hill ก็เป็นคำนามเนาะคือเขา Stonehenge Builder เนี่ยคนสร้าง Stonehenge เนี่ย สร้าง sled กับ roller ขึ้นมาจาก tree trunk เพื่อที่จะขนไอ้ blue stone จาก Prairie Hill เนาะนั่นแหละ เราก็มาอ่านคำถามอีกครั้งนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร Builder use something to make sled and roller อะไรใช้สร้าง sled and roller โอเค ง่ายเลยนะครับ tree trunk นะ tree trunk โอเคเห็นไหมง่ายไหมครับทุกคน tree trunk โอเคเนาะ สำหรับคนที่สนใจเรียนคอร์ส IELTS วิชามาร Reading 9.0 นะครับ ที่ไม่ต้องอ่าน passage ทั้งหมดก็ทำได้นะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ add line คลิกลิงก์ข้างบนนะครับ ทักมาจ่ายตังค์แล้วก็เริ่มเรียนได้เลยครับ มันจะเป็นเรียนแบบวิดีโอนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมส่ง PDF ไปให้ แล้วก็มีวิดีโอประกอบนะครับ 4 ชั่วโมง 40 นาที ก็เรียนกันเลยนะครับ เน้นๆ มีแต่เนื้อไม่มีน้ำนะครับ เน้นๆเลย เป็นเทคนิคของแต่ละ task ทุก task เลยนะครับ แล้วเจอกันในไลน์นะครับทุกคน